สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่ไปหาเห็ดมาแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ สิพามาปลูกผัก ปลูกผักไปเบิ่งว่าสิลงผักหยังแหน่ ลงในหยังแหน่ มื้อนี้ยูยี่ก็มาเด้อ ยี่ มาเบิด มุนก็มา นานนาดำก็มาน้ำ เอื้อน่ะน่ะ เอ้ย มาเลยก็สัตว์เลย ถือเลยเล่นเลยยี่แปดแล้ว เอาสิงไข่มาปลูกล่ะ ฝนก็บ่ ตกมาใส่ โอ้ย ปลูกยังสิได้กินเนาะพี่น้อง บ่ายสี่ สิบหกนาฬิกากว่าๆ แต่ว่าแดดแห้งแห้งเอื้อมวนเนาะสู เออ แก่ปานยัง
บ่แม่นเสียงหมาเห่า บ่ได้งูบ่
นั่งยากตีเนาะ ไปเก่งยีน
ปอกแปกปอก
ข้างๆริมริมนี่ซะเจอสิปลูกถั่วนางเด้อค่ะพี่น้องสิลงเมถั่วนางถั่วนางบ่แม่นถั่วนางที่มัน หยาบหยาบเด้ เป็นถั่วนางที่มัน มันสอสอหวานหวานเอาพันธุ์มาจากเมเซียว อันใดตรงบ่ตรงดอก งามดุกดุก งามดุกดุก
เราต้องรดน้ำบ่แม่
นี่ก็รีบนี่นี่ก็ตรง ยี่ ยี่
มันมันเห่าหยัง
ยี่ น้ำมา น้ำมา อืม นี่ น้ำมา อืม ไปกับเขา น้ำกันเด้อ คุ้มหลาย นี่ก็ลงเบี้ยบักเขือหว่านเม็ดบักเขือไปล่ะก็จังค่อยคันมัน งอกคันมันอันนี้ก็จังค่อยแบ่งออกย้อนออกปลูกเนาะค่ะพี่น้อง นั่นก็สิว่าสิ ผสมผสานอย่างละเล็กละน้อยมักกินอีหยังก็ปลูกอันนั้นปลูกข้าวโพดจักแถวสองแถว นิดๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ พอได้กินได้อยาก อันนี้ก็จะคอยสูบไปเรื่อย มาจากหาเห็ด กินข้าวเว้นแล้ว นั่งหันใจสามสี่นาที สี่หานาทีก็ออกมาโต ช่วงภาคบ่าย ก็สิเมื่อยแน่
มีน้ำเย็นอยู่
สู้
เยี่ยมของ
ยาก ใส่กางเกงยีนอะไรนี่นั่งยาก เจ็บหัวเข่าเด้อ เข่าลั่นปอกแปกปอกแปกคืออีแม่เลย
คือไก่ คือการไก่คนอ้วน
ปากบอกเลย ขี้โพนเริ่มยุบแน่ล่ะป๊าดเหงื่อเป็นน้ำ เปียกสบู่สบู่ น้ำเป็นเหงื่อ เหงื่อออกดีป่านนี้เป็นตาจอยอยู่กับพี่น้องเลย
ก็ทำให้ล้างมาแล้วครับ
มาหาไปไก่ทางเขาท้อง เย่มันนาดำ อ๋อดำ นาดำนาดำนาดำเย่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  เดี๋ยวแลนลิน แลนลินได้เด้อตอนนี้หามยำผัก ยี่ มามา มามาเริ่มมากินน้ำ
<laughs>
จัก มีสาหาหลุม สิบหลุม
โอ้ คือบ่ขุดเป็นหลุมกว้างๆกว่านั้นแหม ขุดเป็นหลุมเป็นเบ้าซั้นตั่ว
ดกๆนะจ๊ะ งามๆนะจ๊ะ ถุงหัวซีตา
ใส่หลายปานนั้นมันก็ญาดอาหารกันเท่านั้นล่ะ
นะ ยันบ่เกิดไหม เอาสองนี่กะสนะ ข้าวโพดหวาน เด้อพี่น้องมากินข้าวโพด แล้วก็มาจีกิน ต้มกิน
คิดเห็นหน้ากัน
อืม พอดีได้นานี่ก็ได้ปลูกสลัด สลัดปลูกนานี่บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ปลูกนา
หนาว หนาว
หนาวนาเกี่ยวเขาเลี้ยว
ฝน ห่วย แค่ทายพอแล้วบ่คือสิเมื่อยแรง ยกหมดกระติกเลย
อืม นี่น้ำสิ ห่อน
โอ้ย ปั้นบ่ได้ถอดเสื้อเล่นน้ำมาโลด
ไป
ถ่ายด่วนแล้ว
นะ พี่ต้องขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง
ตำข้าวโพดแบบใดน้อ เห็นแต่ยำ
ไอ้ตูดีก็จะคอยเอามาหวานลูก
บรรยากาศไหม ผูกเป้นอนไหมอู้ถ้ามีไฟนี่ สุดยอด Amazing Thailand มุมนี้ได้เลย Full เอช ดี
ในมือละนิดมือละน้อยเลยค่ะพี่น้อง น้ำแห้งเพราะว่าไป หาเห็ดน้ำลงมามันเมื่อย หลาแน่อ่ะพ่อเราแหละเพิ่นไปเฮือน กันมือได้ไปได้ไปหาเห็ดจะคอยอันนี้ ก็มาเห็ดผักบาย ตอนบ่ายตอนค่ำ ตอนแรก ได้มือละนิดมือละน้อยก็เอา คอยมาโศกหยาเสียหยา ก็หยอดไปทีละอย่างสองอย่างมือว่านก็ทางผุ่นก็ลงแตงโม มือนี้ก็ลงทั่วมะเขือข้าวโพด ยิงไข่กับปลูกแล้ว ใบกะเพราหอมๆเด้อ ไปเฮือนไปอยู่ยีมอนไปลูกปะไปเฮือนปะ ไป ไปพี่ดำไปเฮือน มาเด้อ เอิ้น ไปเฮือน ไป จบคลิปไปเพียงซ้ำนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องมาปลูกผักมือละนิดมือละหน่อย ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อย
บ้าคือเก่าเนาะ
บ่ต้องสวัสดีครับดอกเมื่อย ผมเห็ดอยู่
แค่สิเล่นซักเสียง
บอกว่าบ่ต้องสวัสดีหมายถึงว่าบ่ต้องอันนี้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องบอกเพิ่นว่าบอกว่าสวัสดีครับก็ได้
ยี่อย่าไปเหี่ยวใส่หลักสิงไข่ ปะครับ ปะครับ
ทำจริง
สักเสียม
เห็นสีเขียวๆก็มีแห้งเนาะค่ะพี่น้อง
ตื้อดื้อตื้อ นี่ท้ายทางนี้
มืดแล้วตะเว้นโพรเพรแล้วปะเด้อปะเด้อ ตะกี้ก็อยู่พี่บ่ายอยู่ผู้เดียวเลยจนว่าหอดคำ
อิว หัวไก่
ก่อนไปเฮือนสิให้เบิง ยายบวยเราเขียนไว้ <laughs>
เขียนอะไรอย่างไร เขียนอะไร
วังเรามาปลูกไว้วังก่อนเราสิไปเอาไปปลูกอยู่บ้านฟ้าจี <laughs> เขียน
โอ้หมาตัวไหน
<laughs>
นี่
ไป
ไอ้อันเขาบอกมา
มา
บอลโตแล้ว
มาดำ มาดำนาดำรักเบียร์บักพริกดิฮะ มาดำ
ยังไง
<laughs> บ่แม่เอิ่นอานาดำแม่บ่ได้เอิ่นอาดากดำ ไป รักเบียร์บักพริกดิมาดำ <laughs> ฮะ ไปไปเฮือน ฮะคำแล้ว โอ้รถจอดอยู่พุ่น